วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งาน 2 ปุ่มตรงนี้นะครับ ในทุกๆ Channel เนี่ยจะมีปุ่มนี้อยู่หมดเลย 2 ปุ่มนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ มันคือปุ่มสำหรับ routing สัญญาณนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าผมเสียบไมค์เข้าช่องที่ 1 ผมเร่งสัญญาณขึ้น ผมกด on stereo bus ด้วย แล้วผมลองพูดไมค์ทดสอบทดสอบ เสียงผมจะยังไม่ดัง เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมยังไม่ได้ส่งสัญญาณจากช่องนี้ไปหา stereo bus เลย วิธีการทำให้เสียงดังคืออะไร แล้วก็กด send channel 1เนี่ยไปที่ stereo bus ทดสอบทดสอบทดสอบ อ่ะ ทีเนี้ยเสียงดังเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ถามว่าอีกปุ่มนึงล่ะ12เนี่ยมันคืออะไรนะครับ จะสังเกตว่า Mix MG12XU ตัวนี้นะครับ มันจะมี group bus 12 อยู่ ซึ่งมันก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับ กดปุ่มนี้ปุ๊บ สัญญาณจากช่อง1นะครับ ก็จะมาที่ group bus ตรงนี้ แล้ว group bus ตรงนี้ยังสามารถส่งสัญญาณไปที่สเตอริโอได้อีกนะครับ 12 ตรงนี้นะครับ แล้วมันทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร สมมุติว่าในงานหนึ่งเรามีไมค์สมมุติว่าสัก 4 ตัวนะครับ ไมค์พิธีกร เราอยากจะควบคุมความดังไมค์ทั้งหมดทีเดียว เราก็ใช้วิธีการครับ ส่งไมค์4ตัวเนี้ยไปที่ group bus ก่อน 3 4 ส่งไมค์4ตัวนี้ไปที่ group bus ก่อน เสร็จปุ๊บ พอเสียงมาที่ group bus แล้วนะครับ กด on group bus นะครับ แล้วก็กด send ไปที่สเตอริโอเราก็สามารถควบคุมเสียงไมค์ทั้ง 4 ตัวผ่าน fader ตัวนี้ได้เลย ทดสอบ 1 2 ทดสอบ 1 2 ทดสอบ 1 2 แบบนี้เป็นต้นนะครับผม